ในช่วงนี้ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำขนมบราวนี่เอาไว้ทานเองกันค่ะ
เด็กๆรู้จักขนมบราวนี่กันใช่ไหมคะ เวลาที่เราไปเดินห้างกับคุณพ่อคุณแม่ เขาจะขายขนมบราวนี่ ซึ่งมีราคาสูงนะคะเด็กๆ ราคาแพง จริงๆแล้วเราสามารถทำขนมบราวนี่แบบนี้ค่ะ กินเองได้นะคะ ขนมบราวนี่ทำไมมันถึงชื่อบราวนี่ เด็กๆลองเดาสิคะ ดูรูปขนม แล้วลองช่วยกันเดาหน่อย ว่าทำไมถึงชื่อว่าบราวนี่ Brown คือจริงๆ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะเด็กๆ ขนมชนิดนี้เนี่ยนะ มันเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เด็กๆรู้จักประเทศสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ มันเกิดจากความบังเอิญ เด็กๆรู้ไหมคะว่าบางทีความบังเอิญก็ทำให้เราได้สิ่งอะไรใหม่ๆ ที่มันดีขึ้น อย่างเช่นขนมบราวนี่เนี่ยแหละค่ะ ตอนแรกเลย เขาก็จะทำขนมเค้กธรรมดา ขนมเค้กช็อกโกแลต ที่มันฟูฟูนุ่มๆ เหมือนที่เด็กๆชอบทานกันนะคะ แต่เผอิญว่าวันนั้นที่เขาทำขนมเค้ก มันไม่ฟูค่ะเด็กๆ มันไม่ฟูนุ่มเหมือนที่เคยทำ มันเป็นเนื้อหนึบหนับ เขาก็เลยเรียกตามขนมที่เป็นสีน้ำตาล เนื้อหนึบหนับแบบนี้ว่าขนมบราวนี่ จากนั้นพอคนไปชิมที่อเมริกาชิมแล้วบอกต่อๆกันว่ามันอร่อย ขนมบราวนี่ก็เลยเดินทางมาจนถึงประเทศไทย ทำให้เด็กๆได้ทานขนมบราวนี่ที่อร่อยแบบนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำขนมบราวนี่กันนะคะ เด็กๆจะรู้เลยว่าขนมบราวนี่จริงๆมันทำได้ง่ายๆแบบนี้เองค่ะ แต่การจะทำขนมไม่ใช่ว่าจะหยิบอะไรมาใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะเด็กๆ การจะทำขนมมันจะต้องใส่ในปริมาณที่พอดี เพราะฉะนั้นจะทำยังไงดีล่ะ คนที่เขาทำขนมทำแล้วสำเร็จ เขาก็จะจดจดจดบันทึกไว้ค่ะเด็กๆ บันทึกว่าใส่อะไรไปบ้าง กันลืมนะคะ พอขนมอร่อยขึ้นอร่อยขึ้น เขาก็รวบรวมมาเป็นหนังสือ มาเป็นตำรา ตออำตำ รออารา ตำรา เขาจะบันทึกเรื่องราวว่าเขาทำขนมเนี่ยเขาใส่อะไรบ้าง ลงไปในหนังสือลงไปในสมุด แล้วก็ออกมาเป็นรูปเล่มแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ข้างในเล่มนี้ จะมีสูตรขนม จะมีวิธีการทำขนมมากมายเลยนะคะเด็กๆ อยากจะทำขนมอะไร เด็กๆก็ดูว่าเขาให้ใส่ในปริมาณที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือเค้กหน้าลูกตาล ใครอยากจะทานเค้กหน้าลูกตาล ก็ต้องดูว่าเขาให้ใส่อะไรบ้าง ใส่ปริมาณที่เท่าไหร่นะคะ อยากจะทำคัสตาร์ด อยากจะทำโรนมสด เด็กๆสามารถทำเค้กกินเองได้นะคะ เด็กๆก็ทำตามหนังสือนี้ได้เลย บราวนี่ที่คุณครูจะพาเด็กๆไปทำวันนี้นะคะ เป็นบราวนี่แบบง่ายๆ แต่รสชาติอร่อยนะคะ คุณครูลองทำหลายรอบแล้ว แล้วก็ลองชิมดู มันก็อร่อยดีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าบราวนี่ของคุณครูจะต้องใส่อะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ บราวนี่ของคุณครู อย่างแรกที่เด็กๆจะต้องมีนะคะ ก็คือแป้งสาลี ปอแองอแปงไม้โทแป้ง สออาสา ลออีลี แป้งสาลี แป้งสาลีก็คือแป้งที่ได้จากต้นข้าวสาลีนะคะ เอาข้าวสาลีมาบดบดบดจนเป็นผงผงค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่ากว่าจะได้แป้งสาลี มันยาก มันลำบาก เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเอาแป้งสาลีมาทำเป็นขนม จะต้องทานให้หมดนะคะ คุณครูจะใช้แป้งสาลีในปริมาณ1ถ้วย เวลาเขาจะบอกปริมาณบอกปริมาณ ไม่ใช่จะพูดอะไรอะไรก็ได้นะคะ จะพูดต้องเข้าใจตรงกัน ใครที่จะใส่1ถ้วย ก็ต้องใส่1ถ้วยในปริมาณถ้วยแบบเดียวกัน ถ้วยในที่นี้ก็คือถ้วยตวงค่ะเด็กๆ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตามร้านทำเบเกอรี่นะคะ จะมีอุปกรณ์แบบนี้ขาย อุปกรณ์แบบนี้เขาเรียกว่าถ้วยตวง ที่เขาบอกว่าให้ใส่1ถ้วยก็คือใส่1ถ้วยตวงแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ถ้วยอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาจะมีตัวเลขบอกเด็กๆเห็นไหมคะ1/4 1/4แบบนี้ก็คือ1/4ถ้วยตวงนะคะ เราไม่ได้ใช้อันนี้ เราจะใช้อันที่เป็นเลข1เฉยๆค่ะ เราเจอแล้วเห็นไหมคะ 1 เห็นเลข1ไหมเอ่ย นี่ไง 1 cup C U P cup 1 cup ก็คือ 1 ถ้วยค่ะ เราจะใช้ถ้วยนี้นะคะ ในการตวงแป้งสาลีค่ะ เรียกว่าถ้วยตวงนะคะ ต่อมามีอะไรอีก อย่างที่สองก็คือน้ำตาลทราย น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเราจะใช้ครึ่งถ้วยนะคะ เราจะไม่ใส่หวานเกิน กินน้ำตาลมากๆไม่ดีนะคะ อย่างที่สามผงโกโก้ ผงโกโก้ 8 ช้อนโต๊ะ เหมือนกันค่ะเด็กๆ ช้อนโต๊ะ ไม่ใช่หยิบช้อนอะไรก็ได้ที่อยู่บนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะ ก็คือแบบนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าเอ่ย ช้อนโต๊ะกับถ้วยตวง คืออุปกรณ์ในการตวง ในการวัด ในการใส่ของที่เหมือนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นช้อนโต๊ะเด็กๆก็ต้องดูค่ะว่าอันไหนเขาเรียกว่าช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะก็คืออันนี้ค่ะเด็กๆ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เขาจะเขียนว่า 1 tablespoon table ก็คือโต๊ะใช่ไหมคะ spoon ก็แปลว่าช้อน แปลตามตรงตัวเลยค่ะว่า 1 ช้อนโต๊ะ 1 tablespoon 1 ช้อนโต๊ะ เราจะใช้ช้อนอันนี้นะคะ ในการตวงโกโก้ ย้ำอีกทีนะคะ ไม่ใช่จะใช้ช้อนอะไรก็ได้นะ มันต้องเป็นช้อนที่เอาไว้ตวง เอาไว้วัดจริงๆนะคะ อย่างที่สี่เกลือป่น เกลือป่นใช้นิดเดียวค่ะเด็กๆ หยิบโดนปลายมือมานิดเดียวแล้วก็ใส่ลงไปเลย อย่างที่ห้านมสด นมสดเด็กๆจะใช้เป็นนมกล่อง นมจืด นมที่เด็กๆทาน นมถั่วเหลือง นมอะไรก็ได้นะคะ 1 ถ้วย และสุดท้าย น้ำมันพืช 8 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาส่วนประกอบกันอีกทีนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า เจ้าบราวนี่ของเราจะต้องใส่อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ แป้งสาลีค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าแป้งสาลีเหมือนที่คุณครูบอกเมื่อตะกี้เลย มันจะเป็นผงผง ผงผงแบบนี้เห็นไหมคะ อย่างแรกแป้งสาลี อันที่สองก็คือ ผงโกโก้ ผงโกโก้ ผงโกโก้เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าบ้านเด็กๆไม่มีผงโกโก้จะใช้เป็นผงไมโลโอวัลตินอะไรก็ได้นะคะ ที่เราเคยทานและที่บ้านเรามีนะคะ อันต่อไป น้ำตาลทราย นออำนำไม้โทน้ำ ตออาลอตาล ทอรอเขาจะออกเสียงซอโซ่นะคะ ทอรอจะออกเสียงซอโซ่ อายอทราย น้ำตาลทราย ต่อไปเป็นน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชเด็กๆจะใช้น้ำมันพืชแบบไหนก็ได้ จะมีน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันมะกอก อันนี้คุณครูใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันมีรูปเม็ดข้าวอยู่ จะใช้น้ำมันรำข้าว ต่อมาเกลือป่น แล้วก็นมสด นมจืด นมกล่องอะไรก็ได้นะคะที่เรามี เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าบราวนี่ของเราจะต้องใส่อะไรบ้าง คราวนี้เรามาดูเครื่องมือที่เราจะใช้กันนะคะว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างในการทำบราวนี่นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเจ้าตัวนี้ล่ะค่ะ เขาเรียกว่าตะกร้อมือ ตออะตะ กอรออกรอไม้โทก็ ตะกร้อ มออือมือ ตะกร้อมือ ที่เขาเรียกว่าตะกร้อก็คงเป็นเพราะแบบนี้ค่ะ มันเป็นคล้ายๆกรงๆแบบนี้ เขาก็เลยเรียกว่าตะกร้อ แล้วต้องเป็นตะกร้อมือ เพราะเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้า เราใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ ในการคนคนคน ให้บราวนี่ของเราผสมกันดีค่ะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีเจ้าตะกร้อมืออันนี้ เด็กๆสามารถใช้ส้อมแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ จะใช้ส้อม หรือใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ ต่อมาก็คือเจ้าถ้วยตวง แบบที่คุณครูเล่าไปเมื่อตะกี้นี้ ว่าเราจะต้องใช้ในการตวง ว่าจะต้องใส่เท่าไหร่นะคะ
ต่อมาก็คือช้อนตวง แล้วอันสุดท้ายพอเราทำเสร็จ เราก็ต้องเทใส่ภาชนะใส่ถ้วยที่เราจะเอาเข้าไปอบนะคะ ถ้วยแบบนี้ทนความร้อนได้นะคะ เด็กๆจะอบอะไรก็ต้องดูก่อนว่าถ้วยนั้นทนความร้อนได้หรือเปล่า นี่ก็คือ อุปกรณ์และส่วนประกอบในการทำบราวนี่ของเราค่ะ เราจะมาเริ่มทำบราวนี่กันเลยนะคะ อย่างแรกเราต้องใส่แป้งสาลี1ถ้วยค่ะ น้องเคนหยิบแป้งสาลีมาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องใช้ถ้วยตวง ตวงแป้งสาลีมา1ถ้วยเลยค่ะ ถ้ายังไม่เต็มเราก็ต้องตักจนกว่ามันจะเต็มนะคะ ได้1ถ้วยตวงหรือยังคะน้องเคน
ได้แล้วครับ
ได้แล้วใส่ลงในชามผสมเลยค่ะ เทลงไปเลย ต่อไปอย่างที่2คือน้ำตาลทรายนะคะ น้องเคนหยิบน้ำตาลทรายมาเลยค่ะ น้ำตาลทรายเราจะใช้ครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วย เราลองมาดูกันเลยค่ะ ถ้วยจะมีแบบถ้วยใหญ่นะคะ ถ้วยใหญ่ ถ้าเราจะใช้เราก็ต้องใส่น้ำตาลไปแค่ครึ่งเดียว เพราะเขาบอกว่าให้ครึ่งถ้วยใช่ไหมคะ แต่มันก็จะมีถ้วยเล็กๆแบบนี้ค่ะ ที่เขาเขียนว่าครึ่งถ้วยอยู่แล้ว เห็นไหมคะ เศษ1/2 1/2แบบนี้ก็คือครึ่งถ้วยเลย ถ้าเด็กๆจะใช้อันนี้ก็ต้องใส่ให้เต็ม แต่ถ้าจะใช้อันใหญ่ก็ต้องใส่แค่ครึ่งเดียว น้องเคนจะเลือกอันไหนคะ
อันนี้ครับ
อ๋อ น้องเคนเลือกแบบครึ่งถ้วย ก็เลยต้องใส่เต็มพอดีนะคะ ใส่เลยค่ะ ถ้าได้ปริมาณตามที่ต้องการแล้วก็ใส่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ ต่อไปผงโกโก้ 8 ช้อนโต๊ะนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ โกโก้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เขาเลยเรียกว่าบราวนี่ เดี๋ยวน้องเคนจะตักให้ได้ 8 ช้อนโต๊ะนะคะ นับดังๆเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆ อย่างที่ 4 คือ เกลือป่น พี่เคนหยิบเกลือป่นมาเลยค่ะ เกลือป่นเราจะใส่แค่เล็กน้อยนะคะ ใส่แค่ถ้าผู้ใหญ่เขาเรียกหรือคุณยายเขาจะเรียกว่าหยิบมือค่ะเด็กๆ ก็คือใช้มือหยิบ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็พอค่ะ ต่อไปเป็นนมสด 1 ถ้วยค่ะ ไปหยิบนมมาเลยนะคะ หยิบนมมาเทให้ได้ 1 ถ้วยเลยค่ะ เทให้ได้ 1 ถ้วยเลยค่ะ 1 ถ้วยหรือยัง
หนึ่งถ้วยแล้วค่ะ
โอเคครับ ใส่ลงไปในชามผสมเลยครับ ระวังหกนะคะ เราก็ใส่นมไป1ถ้วยแล้ว ต่อไปเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืชหยิบมาเลยค่ะ อันนี้คุณครูใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เดี๋ยวน้องเคนจะตวงน้ำมันพืช8ช้อนโต๊ะค่ะ พร้อมนะคะ เริ่มเลยค่ะ นับดังๆนะคะ ให้ได้8ช้อนโต๊ะ
หนึ่ง สอง
นับดังๆเลยนะคะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ครบหรือยังเอ่ย
ครบแล้วครับ
เราก็ได้บราวนี่ที่น้องเคนตวงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคนผสมให้มันเข้ากันค่ะ เด็กๆจะใช้ตะกร้อมือ หรือจะใช้ส้อมก็ได้นะคะ เรามาคนกันเลยค่ะ คนจนส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากันดีนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าบราวนี่ขนมเค้กมันใส่ทั้งน้ำตาล ใส่ทั้งเนย ใส่ทั้งน้ำมัน เด็กๆทานได้นะคะ แต่ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม อย่าลืมทานข้าวนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะจะอ้วนแน่ๆเลย เด็กๆก็คนไปก่อนนะคะ คนจนส่วนผสมมันเข้ากันดีค่ะ หลังจากที่เด็กๆคนจนส่วนผสมมันเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ คุณครูใช้ถ้วยพิมพ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเทกันเลยค่ะเด็กๆ เทลงไปอย่าให้ล้นพิมพ์นะคะ ได้แล้ว หลังจากที่เราเทบราวนี่ลงสู่ฟอยล์เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอาจจะตกแต่งเพิ่มด้วยเมล็ดถั่วนะคะ หรือเด็กๆชอบอะไร เด็กๆก็หามาตกแต่งข้างหน้าได้เลยค่ะ จะใส่เป็นมัชเมลโล่ หรือจะใส่เป็นคอร์นเฟลก ใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆชอบเลย อันนี้คุณครูก็จะใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็โรยด้วยช็อกโกแลตนะคะ เราชอบอะไร เราก็แต่งหน้าเค้กตามใจได้เลยค่ะ เราทำกินเอง เราอยากจะใส่อะไรเยอะๆก็ได้ ถ้าไปซื้อเขาชิ้นหนึ่งก็หลายบาทเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาบราวนี่ของเราไปอบนะคะ เด็กๆจะอบในเตาอบก็ได้ หรือจะนึ่งก็ได้นะคะ บราวนี่ไม่จำเป็นต้องใช้เตาอบอย่างเดียว ใช้การนึ่ง ใช้กระทะเทฟลอนก็ได้นะคะ เด็กๆนึ่งในกระทะเทฟลอนก็ได้ เห็นไหมคะว่าเราสามารถทำขนมทานเองได้ แม้ว่าอุปกรณ์ที่บ้านเราจะมีเพียงน้อยนิดก็ตามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาขนม3ถาดนี้ไปอบนะคะ ถ้าเด็กๆจะเอาขนมไปอบ ก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ บอกผู้ใหญ่ในบ้านนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีความร้อน มันอันตราย ขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเรานิดนึงนะคะ เดี๋ยวพออบเสร็จแล้วเรามาดูหน้าตากันนะคะว่าหลังอบแล้วบราวนี่ของเราจะน่ากินขนาดไหนค่ะ
เราก็มาเตรียมเตาอบของเราให้พร้อมนะคะ ไฟบนนะคะ ไฟล่าง จะให้ความร้อนเท่าไหร่ เด็กๆก็ต้องตั้งความร้อนนะคะ พวกนี้เป็นปุ่มตั้งความร้อนค่ะ อันนี้เราจะบอกว่าใช้ทั้งไฟบนและไฟล่าง ไฟบนคุณครูจะตั้งไว้ที่ 150 นะคะ แล้วก็ไฟล่าง อันนี้เป็นเวลานะคะ timer ก็คือเวลา ส่วนไฟล่างคุณครูก็จะปรับไปที่ 150 ค่ะ เห็นไหมคะ 150 คือ 150 เดี๋ยวเราจะเอาเค้กมาอบนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาเค้กมาอบนะคะ จะใช้เวลาอบประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเค้กของเราจะน่าทานขนาดไหนค่ะ หลังจากเวลาผ่านไป เราก็ได้บราวนี่ที่น่ารับประทานแบบนี้แล้วค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทำกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ